นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 4 กับทีมชาติอิรักก็เดินทางถึงกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารกลางวันที่ทางสถานทูตจัดไว้ให้ครับส่วนในช่วงเย็นครับก็จะเดินทางไปฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่ประเทศอิหร่านครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกรับประทานอาหารกลางวันที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านจัดเลี้ยงครับ โดยมีนายรัชาอาริพักษ์อุปทูตรักษาการให้การต้อนรับ ก่อนที่นักบอลทั้งหมดครับจะเดินทางไปฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกแห่งชาติของประเทศอิหร่านตั้งอยู่ในพื้นที่สนามกีฬาแห่งชาติอาร์สตี้สเตเดียมในช่วงเย็นวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น อุปทูตไทยเปิดเผยว่าแมตช์นี้จะไม่มีการเก็บค่าตั๋วและเป็นตั๋วฟรีทั้งทีมเหย้าและทีมเยือนสำหรับแฟนบอลหญิงไทยสามารถเข้าชมการแข่งขันได้แต่จะต้องมีการสวมใส่ชุดคลุมดำ ส่วนอุปกรณ์การเชียร์ที่ส่งเสียงดังไม่อนุญาตให้เข้าสนามครับแต่สามารถนำธงเข้าสนามได้อีกทั้งยังงดใส่เสื้อสีแดงเนื่องจากเป็นสีต้องห้ามในช่วงวันไว้อาลัยครับด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชเปิดเผยว่าแม้อากาศที่อิหร่านจะเย็นแต่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะรอบก่อนที่มาก็หนาวเย็นกว่านี้และได้มีการปรับตัวมาก่อนแล้วตั้งแต่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ ส่วนการซ้อมในวันนี้ซึ่งเป็นการซ้อมวันแรกที่ประเทศอิหร่านจะเช็คอาการผู้เล่นบาดเจ็บก่อนทั้งธนบุญเกษารัตน์ที่เจ็บข้อเท้าซ้าย และประทุมชูทองที่เจ็บนิ้วมือครับ
นะครับเรื่องสภาพอากาศไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเมื่อวานลงเครื่องมาก็ประมาณ22องศาก็เป็นช่วง อากาศเย็นๆสบายๆนะครับก็คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะเช็คสภาพร่างกายของนักเตะก่อนว่าคนที่บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างมีตั้มนะมีธนบูรณ์แล้วก็มีปทุมนะครับแต่ที่เหลือทั้งหมดก็มีความพร้อม 100% นะครับ
สำหรับทีมชาติไทยจะแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายกลุ่ม B นัดที่ 4 กับทีมชาติอิรักณ ปาสเตเดียมกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านในวันที่ 11 ตุลาคมเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับเวลาไทย 19:30 น.ครับ รัชนิพงศ์วรสลิน สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน
ดูแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะมีแต้มแรกกลับมานะครับ